ตรุษจีนวิถีไทยเก๋ไก๋ปีระกาประจำปี 2560 การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดงานใหญ่ ยกเทศกาลตรุษจีนทั่วไทยมาไว้ที่สวนลุมพินี โดยเมื่อวันตรุษจีนที่ผ่านมา 27 มกราคม 2560 พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยมิสเตอร์หนิงฟู่ขุย
ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคณะของ
เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยเป็นประธานในพิธีกล่าวคำอวยพร
เป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมงานและกล่าว
พร้อมด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา อธิบดีกรมวิเทศสัมพันธ์สาธารณรัฐประชาชนจีน ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และประชาชนชาวไทย นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง เริ่มงานด้วยการแสดงชุดพิเศษ เชิดสิงโตมหามงคล จากคณะมังกรทองปากน้ำโพ หอการค้าจังหวัดนครสวรรค์ ก่อนเข้าสู่พิธีการกล่าวคำอวยพรตรุษจีน สู่พี่น้องชาวไทยและชาวจีน ซึ่งในปีนี้ครบรอบ
เป็นเกียรติอย่างยิ่ง
42 ปี
ที่ได้มาร่วมงานและกล่าว
การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน
อวยพรเนื่องในเทศกาลตรุษจีน
กิจกรรมครั้งนี้จึงเป็นการตอกย้ำถึงความสัมพันธ์อันยิ่งใหญ่ระหว่างสองประเทศให้เกิดความกระชับสัมพันธ์อย่างยั่งยืนต่อไป ซึ่งผู้แทนจากทั้งสองประเทศทั้งไทยและจีนได้ร่วมกันอวยพรให้ประชาชนชาวไทยและชาวจีนมีความสุขความเจริญและมอบของที่ระลึกระหว่างรองนายกรัฐมนตรีและเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยโดยมีการแสดงพิเศษจากจีนอีกหลายชุดการแสดงให้ได้ชมรวมถึงการแสดงศิลปะวัฒนธรรมจากประเทศไทยที่วิจิตรการตา
亚洲与南太平洋市场部副部长，泰国旅游局市场外联部副部长。
หลังจากนั้นคณะผู้บริหารทั้งสองประเทศได้เยี่ยมชมหมู่บ้านความสัมพันธ์ไทยจีนภายในสวนลุมพินีที่จำลองบรรยากาศจากหลายพื้นที่ในประเทศไทยในโซนเทศกาลตรุษจีนและแหล่งท่องเที่ยวไชน่าทาวน์โดยแวะชมจุดต่างๆร้านอาหารดังอาหารมงคลชมกรรมวิธีการปรุงชาแบบชาวจีนโรงเตี๊ยมจำลองสักการะเทพเจ้าตามธรรมเนียมชาวจีนโดยมีอาจารย์คทาชินบัญชรแนะนำวิธีการกราบขอพรเทพเจ้าทั้งสี่ทิศ กิจกรรมในโซนตรุษจีนที่จัดขึ้นในช่วงของงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวอย่างมากเพราะรวมความหลากหลายของการแสดงอาหารจีนการตกแต่งบรรยากาศที่งดงามเป็นอีกหนึ่งโซนที่ได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากนักท่องเที่ยวตลอดการจัดงานตั้งแต่วันที่ 25-29 มกราคม 2560 และจะเป็นเทศกาลวันขึ้นปีใหม่จีนที่สร้างความสุขให้ทั้งชาวไทยและชาวไทยเชื้อสายจีนตลอดทั้งปี